สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ตีห้าครึ่งครับ สำหรับคลิปนี้นำความคืบหน้าเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุคนละหกเดือน จะจ่ายได้เมื่อไหร่มีความคืบหน้าอะไรยังไง ชมและฟังรายละเอียดนะครับ สำหรับความคืบหน้าครับเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุคนละหกเดือนเดือนเมษายนหกห้าถึงกันยายนหกห้าเดือนละหนึ่งร้อยบาทถึงสองร้อยห้าสิบบาท ตามเกณฑ์ตามขั้นบันไดของอายุนั้น ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการและได้จัดสรรงบประมาณไว้แล้วโดยครม.อนุมัติหลักการเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนหกห้า ขณะนี้ผู้สูงอายุหลายท่านก็กำลังรอคอยเงินตกเบิกจ่ายเข้าบัญชีย้อนหลังอยู่ก็อยากจะได้เงินนี้แล้วนะครับ เงินในส่วนที่เพิ่ม ซึ่งรายละเอียดตอนนี้ขณะนี้เรื่องกำลังอยู่ระหว่างการกำหนดหลักเกณฑ์และแนวทางการจ่ายเงิน ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการโอนเงินให้ผู้สูงอายุได้งวดแรก จะได้สี่เดือนนะครับ เงินส่วนที่เพิ่มเนี่ยจะได้สี่เดือนก็คือ ของเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคมหกห้า สี่เดือน โดย คาดว่า จะจ่ายได้สี่เดือนนี้ภายในช่วงเดือนกรกฎาคมหกห้านี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดจันทบุรีเป็นผู้เผยแพร่ข่าวทางเว็บไซต์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดจันทบุรีเมื่อ สิบสาม มิถุนายนหกห้าครับ ก็จะแนบลิงก์ข่าวของสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด จันทบุรี ไว้ที่คำอธิบายท้ายคลิป ให้ท่านผู้ชมอ่านดูเป็นแหล่งที่มาของข้อมูลนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องติดตามข่าวตัวนี้กันต่อไปนะครับ ว่า ตามที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดได้โพสต์แชร์ข่าวนี้นั้น จะได้เงินวันที่เท่าไหร่กันแน่เพราะว่ายังไม่ได้ระบุวันที่ที่แน่ชัดเพราะว่า ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ จะต้องมีการเสนอหลักเกณฑ์และวิธีการการจ่ายเงินนี้เข้าที่ประชุมครม.ก่อนนะครับและครม.อนุมัติ หลักเกณฑ์วิธีการหลังจากนั้นหน่วยงานก็จะได้ดำเนินการต่อไป และคงจะประกาศวันจ่าย เดือนกรกฎาคมจะเป็นวันที่เท่าไหร่ติดตามข่าวอีกครั้งนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ใกล้เคียงที่สุดที่มีหน่วยงานรัฐ ออกมาเปิดเผยครับ สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดจันทบุรีเนี่ยเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับเป็นหน่วยงานด้านประชาสัมพันธ์ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปครับสวัสดีครับ